บ่ บ่แม่น
แม่นนาเฮือนขี้เหยือกอะ
บ่
โอ้ ดีแต่เฮือมาวิดเว้ย เนาะ ดีแต่เฮือมาวิดเว้ย
ต่างเก็บ
มาฮอดแล้ว ต่อเด้อ เมื่อกี้แม่นอันเงินเน็ตหมด เน็ตหลุด
ออกมาบ่ได้
ตังมาเต็มแล้วอะ
โอ้ย เด็ก
ตังเขาอีไปแล้ว
ไปดึงไป บ่แม่นถังน้ำใหญ่ๆ นี่ อันนี้มันเดี๋ยวของผู้อยู่ติดอยู่หั่น
แต่มันน่ะท่วมฮอดแต่เสาไฟฟ้าลงค่ะ เสาสุดท้ายมันท่วมแต่ฮอดหั้น แล้วก็ลง เด็กอันนั้นจะอยู่หลังคาอยู่หั่น
ตัวหมาแด่ ตัวเป็ด ตัวไก่แด่ โอ้ย นี่เข้ามาหั้นแล้ว ท่อนี่ ท่อมันติดอยู่หั้นแล้วนี่ กันสากันฮักแอ ท่อใหญ่ๆ บ่แม่นท่อ ถังน้ำใหญ่ๆ หั่น ไหลเข้ามาหั้นแล้ว ได้แล้ว รถแล้ว ปลดล็อกได้แล้ว
นี่นะ กูยังทันเป่าลมมายางสวนไป มาเมื่อกี้กูยังเป่าลมมายางมันโดนสูงอะ
เอาซุปก็สั่งไปเอานะ
โอ้ มายางจอนี่ไม่ทำสวน
แม่น
ก็ตอน บ่แม่น ตอนตะกี้หั้นก็บอกผู้แล้วว่า เขาว่าวันนั้นบ่มีไผช่วยออกมาบ่ได้แล้วหิน เอาเสื้อเพิ่นละยังได้อยู่ ทีนี้มันมีถังตัว 1,000 ลิตรอันนี้ ตัว 1,000 ลิตรมากางอยู่บ่อนหั้น กางอยู่บ่อนเฮือนป้าแป้งลุงเฟือนี่ อันนี้มันเฮือนป้าแป้งลุงเฟือ ขายข้าวซอยอยู่ตลาดหั้นเด้ ขายข้าวซอยแผ่นอยู่ตลาดหั้นเด้ ท่วมหมดแล้ว หน้าหนาวหำเน่เด้ ติดอยู่นี่อยู่ หำผู้อยู่เน่ เอาตุ้ยเน่
โอ้ สูบคนนะเนอะเนาะ
มันหยังนี่ ใส่ โอ้ รถวีโก้นั่น ไหลแล้ว รถวีโก้ของอันไหนนก นี่ หน่วยซิวกำลังมาช่วย สู้ๆ เด้อพี่น้องเฮาเด้อ ประสบภัยน้ำท่วมบ้านโพนไซ บ้านโพนไซ แขวงหลวงน้ำทา
เคนมาแล้ว รถเคนมาแล้ว
ฮะ
เคนไหลแล้ว
รถเคน
เด้ มันมาขนาดนั้น รถเคนอะนี่
โอ้ รถเคนนี่นกนะ
รถไฟนี่
รถเคนนก โอ้
รถนกอะ
รถเคนกำลังไหลมา มือแม่เป่าเข่า โอ้ พี่น้องเอ้ย เป่าเข่าเด้ หังก็ไหลหมด นี่ ถังน้ำ นี่เด้ ถังน้ำเป็น อันนี้ ถังน้ำ 1,000 ลิตรนี่แม่นไปแล้วสามสี่อันแล้ว แล้วก็อันโตเป็นอัน โอ้ อันนี้นี่แม่นบักหลายๆ อันเป็น 100 อันแล้ว สางนกน่ะ สางฮ้านขายเครื่องก่อสร้างนางนกหั้นเด้ ไปแล้ว โอ้ย เอาตุ้ยเอ้ยนี่
ถังน้ำแค่นั้นไปแล้ว
ถังน้ำ อันนั้นฮ้านขายเครื่องก่อสร้างนก
โอ้ ไป
โอ้ย พายเฮือบ่ได้ละเด้ อันนั้นมันกำลังเข้าช่วยผู้ติดอยู่เทิงหลังคา
รถเครนไหลมาแล้ว แต่ว่ามาค้างอยู่นั่นเสร็จแล้ว
มีรถเครนแด่ แล้วก็รถฮอนไดแด่ รถวีโก้แด่ อยู่อันสางเก็บเครื่องของอันฮ้านขายเครื่องก่อสร้างนางนกหั้น แล้วก็มีพนักงานจำนวนหนึ่งติดอยู่หั้นวันนี้ ช่างออกมาคิดว่าอีบ่ไวปานนี้ นี่ นี่มันหยังฮู้ไหลมาแล้ว หีบเครื่อง รถเครนก็ไหล รถว่านาฮอนไดมันมาค้างอยู่หั้นหั้น
โอ้ คันมันไหลมา มันไปไม่ได้ รถเครนไหลมาทางเฮือนนั่นน่ะนะ
คันมันมาถืกเฮือนก็ไปหมดแหละ
เสาไฟก็ไปแล้วด้วยหั้น
เขาตัดไฟแล้วติบอกเหรอ
ตัดแล้ว ตัดแล้ว ตัดแล้ว
บ่ได้มีเฮือจักรเฮือหยังก็มาช่วยกันเด้อพี่น้องเอ้ย บ้านใกล้บ้านไกล นี่ นี่มีแต่คนมาเบิ่งเถอะ บ่มีสตางค์เฮ็ดทาง บ่ได้มีเฮือจักรเฮือหยังก็มาช่วยกันเด้อ
ประตูเฮือนหั้นบ่ได้อัดกันนะ บ่ทัน เนี่ยเบิ่งหน้ารถ
ขอให้ปลอดภัยเด้อพี่น้องอยู่ทางในหั้น เจ้ากำลังเอาเฮือเข้าไปช่วย
พายเฮือออกมานี่รถตัวนี้
หั้น โคยางหั้นไปอีกแล้ว โคยาง ท่อยางหั้นน่ะ หลายๆ ไปหมดแล้ว สางนกน่ะ
เฮ็ดไปเฮ็ดมาไปว่าปีนี้ ฮะ โอ้ย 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 เฮือเนาะ
โอ้ย โอ้ย โอ้ ท่อนไม้นี่ก็บักยาวๆ หั้นมาตันหั้นอยู่ ฝนหั้นมันยังตกอยู่ พุ้นน่ะ มาทางนี้ เสียหายหมดแล้ว
ไปหมดแล้ว
โอ้ย อันนั้นแม่นตู้ปะโอ้นี่ โอ้ อันนั้นถังขี้เหงื่อ
บ่ บ่แม่น
แม่นน่ะเฮือนขี้เหงื่อกะ
บ่
โอ้ ดีแต่เฮือมาวิดเว้ย เนาะ ดีแต่เฮือมาวิดเว้ย มาฮอดแล้ว
ก็ยังว่าแหละ
ยังมีอ่ะ
บอกเมื่อกี้บอกกันเขาขึ้นมา เขายังบ่ขึ้นมา เขายังพากันขึ้นมา อย่าโทร
โอ้ย แต่เราดิ กำแพงอาจารย์น่ะ เสาไฟฟ้า โอ้ ไอ้หำ เอาหำนั่นน้อยดู
แห้งเลย บ่ไหวเลย
โอ้ ฮ้อนหนาว
คนติดอยู่นี่ บ่ ติดอยู่หั่นบักหลายคนเลย 10 ปลายคนเลย
โอ้ย
เขามาบ่ได้นี่
จะได้เนาะ
เจ้าหน้าที่เฮาก็บ่มีเฮือเนาะ คนยังติดอยู่หั่นบักหลาย น้ำก็น้ำแห้งบ่ไหวแล้ว
เขาคนไปขี่เฮือพายบ่ได้ดอก น้ำแห้ง
เขาย้านเนาะ
ตรงนี้เดี๋ยวหั่นได้เจ้าว่ากันหนาว ติดอยู่หั่นโดนแช่น้ำอยู่หั่นบักหลายชั่วโมงแล้ว อยู่นี่ยังมีอันครอบครัวหั่นอยู่หั่น ผู้ใดมีเฮือก็มาช่วยได้เด้อ มีเฮือ มีเฮือจักรใส่น่ะ
ไปเอาข้าวใส่กินไปเต้ตามแค่นั้น
เขาบ่ได้กินข้าวตอนนั้น
ไป ไป ไปพักละอยู่นี่น่ะ เนี่ยไม่น่าจะใครกันน่ะ มีแต่เครื่องปั้น ว่าจะนี่มันบอกพักนี่เลย ไปพัก น้ำ
อันนี้แม่นน้ำท่วม อยู่บ้านโพนไซ เมืองหลวงน้ำทา แขวงหลวงน้ำทา ทางลงแฟนใหม่ มันน้ำทา เขาปล่อยเขื่อน ฝนตกหนัก แต่เมื่อคืนนี้หาเท่าเดี๋ยวนี้บ่เซา เขาเจ้าปล่อยเขื่อนมาแฮง แล้วก็อันเฮือนประชาชนก็ท่วมหมด นี่ แต่ละบ้านท่วมไปหมด แถวนี้มันจุดบ้านโพนไซเด้อ เดี๋ยวนี้ยังมีประชาชนจำนวนหนึ่งติดอยู่แคมป์ฮิมน้ำหั่น แช่น้ำอยู่แต่เช้าแล้ว แล้วก็ข้าวก็บ่ได้กิน บ่เคยเห็นจักเทื่อนะ รอบจักปีฮู้ ตั้งแต่มาอยู่บ้านโพนไซยังบ่ทันเห็นน้ำท่วมปานนี้จักเทื่อ เข้าไปช่วยอันอยู่เฮือนน้องสาวเมื่อกี้มันเกือบมาบ่ได้เลย 30 นาทีน้ำจะท่วมหมดเลย ก็มีอยู่ ประชาชนมาหลายอยู่ แต่ว่าบ่ซ่างเฮ็ดหยัง คิดบ่ฝันว่ามันจะไวปานนี้ อยู่นี่อยู่บ่อนบ้านพักผู้อยู่ มันยังมีคนยังหลายอยู่ ข้าวก็บ่ได้กินแต่ตอนเช้า หยังก็บ่ได้เลย คนไว้เทิงก็ท่วมขึ้นหมด มันอยู่บ่อนนอนบ่ได้หยัง บ่มีไผได้หยัง ມັນມາແບບວ່າເຂົາປ່ອຍເຂື່ອນທຸກປະຕູເລີຍຫັ້ນແຫຼະ. ໄວແທ້ໄວວ່າ. ຕະກີ້ແມ່ນອັນເຮືອນຕູບຂອງນາງນົກອັນກໍໄປຫຼັງໜຶ່ງ. ກຳແພງມັນແມ່ນເກືອນສອງດ້ານ ທາງໜ້າກໍເກືອນ ທາງຂ້າງກໍເກືອນ ສາງເຄື່ອງກໍໄຫຼໝົດ. ເປັນທໍ່ນ້ຳແມ່ນຂອງນ້ຳປະປາແດ່ ໄຫຼມາ ໂຕໝູໂຕໝາໂຕເປັດໂຕໄກ່. ໂອ້ ຢູ່ບ້ານເອື້ອຍນ້ອຍ ຊົມພູ ຢູ່ບ້ານເອື້ອຍນ້ອຍ ຢູ່ບ້ານໂພນໄຊ. ໂອ້ຍ ເດັກຄູ່ຍັງຮູ້ໄຫຼມາ. ເອົາໄວ້ຄູຝາຫຸ້ຍແດ່ ແກໄປໃສ ຄູນ້ຳ ຄູນ້ຳ ເອົາໄປນີ້ ຄູໄອ້ເລື່ອງເຂົານະ. ໜັກໜ່ວງສຸດ. ນີ້ ອັນນີ້ແມ່ນນ້ຳໜຶ່ງ ຢູ່ລຸ່ມອັນນີ້ ອັນນີ້ບ່ອນນັ້ນ ເທິງນີ້ແມ່ນອັນຫ້ອງການບ້ານນີ້ເດ້. ນີ້ ຕະກີ້ມັນຍັງບໍ່ທັນຮອດເທື່ອໃດນີ້ ດຽວນີ້ບັກໄວໆເດ້. ນີ້ ອັນນ່າ ລົດອີໂນກັນແມ່ນຫັ້ນ ແຊ່ນ້ຳຢູ່ຫັ້ນທັງສອງຄັນ ອີໄຫຼແລ້ວ ແຕ່ວ່າມັນນັ້ນ ນີ້ໆໆ ຕີໃຫ້ເບິ່ງເດີ ນີ້ ອັນນີ້ມັນຢູ່ສາງຂອງອັນນາງນົກ ໃຜເຂົາກໍສາງຫັ້ນ ແລ້ວແມ່ນລົດມັນໄຫຼມາປານຢູ່ຫັ້ນ ໃຫ້ລົດເຄນຄັນໜຶ່ງອັນກໍໄຫຼມາປານຢູ່ຫັ້ນ ມີສາມຄັນລົດມັນນະ ລົດເຄນເດ້ ລົດເຄນ ແລະ ລົດຮອນໄດເດ້ ລົດວີໂກ້ເດ້. ດຽວນີ້ມັນໄປສ້າງໃຫ້ໄປ ໄປກໍ ບ່ອນກຳແພງອາຈານນີ້ມັນເກືອນ ແລ້ວກໍນ້ຳລົງບັກແຮງໆເລີຍ ຢ່າວ່າແຕ່ໜອງປາເລີຍ ເຮືອນກໍບໍ່ໄດ້. ນີ້ຢູ່ບ່ອນເຮືອນນ້ານ້ອງຫັ້ນແມ່ນ ຄັນກຳແພງລົ້ມແລ້ວແມ່ນຮຽບຮ້ອຍ. ຕົວນີ້ແມ່ນບ່ອນເຮືອນປ້າອອງຫັ້ນເນາະ. ອັນນີ້ເຮືອນລຸງເຟືອຖ້ວມໝົດເລີຍນະ ກໍໄປຮອດຫຼັງຄາແລ້ວ. ທາງລົງໄປທົ່ງໃຈແມ່ນບໍ່ເຫຼືອຫຍັງເລີຍລະ.
ມີໃຜມີເຮືອຈັກມາຊ່ວຍແດ່ເນີ ເຮືອຈັກ. ຢູ່ບ້ານໂພນໄຊ ຢູ່ຫຼວງນ້ຳທາ ນ້ຳຖ້ວມ. ນີ້ ແລ້ວໄປເບິ່ງຢູ່ຕັ້ງສາງນີ້ລູກເອີຍ.
ອັນນີ້ມັນທີ່ສອງແສນເປັນຕາຊື້ ເປັນຕາໝົດຕາຊື້ແຖວນີ້ນະ.
ບໍ່ມີໃຜມີເຮືອຈັກມາ ໃຜກໍມາເບິ່ງເຄີຍ ຜູ້ຊ່າງເຮັດຈັ່ງໃດເດ້ ເບິ່ງທາງອັນ ທາງລຸ່ມຫັ້ນ ຫັ້ນນະ ນີ້. ນີ້ ອັນນ່າ ສາງໄອ້ນົກອັນນີ້ເດ້ ສາງໄອ້ນົກອັນນີ້ເດ້ ຢູ່ໃນຫັ້ນນະ ໄຫຼໝົດ ຢູ່ໜ້າແຟນໄມ້ຫັ້ນເດ້.
ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ໄຫຼມາທາງນີ້ ຄັນໄຫຼທາງນີ້ນະ ເຮົາເອົາໄດ້ ໂອ້ ແຕ່ມັນໄຫຼ
ມັນໄປນ້ຳທາແລ້ວມັນແຫ້ງ ມັນກໍໄປເລີຍ. ໂອ້ ຄັນມັນເຂົ້າເມືອນີ້ ບາງເທື່ອມັນກໍຈະຄ້າງຢູ່ນີ້ນີ້. ນ້ຳທາເດີ ນ້ຳທາ ຢູ່ນ້ຳທາ ຢູ່ບ້ານໂພນໄຊ ຢູ່ແຂວງ ຢູ່ເທດສະບານແຂວງເລີຍ ໃຈກາງເທດສະບານແຂວງເລີຍນີ້ນະ ຢູ່ລຸ່ມຕະຫຼາດກາງຄືນນີ້ນະ. ຫັ້ນ ນີ້ ອັນນີ້ມັນຄືເລີຍ ຮ້ານແຟນໄໝໃນໂຕເຫັນປ້າຍນີ້ເດ້ ນີ້. ຄັນເຂົາບໍ່ປ່ອຍເຂື່ອນ ເຂົາວ່າເຂື່ອນຊິແຕກ ນ້ຳຫຼາຍ ພາຍຸ ອັນນ່າ ພາຍຸເຂົ້າ ພາຍຸອັນນ່າ ຢາກິ ຢາຮິ ຢາຫັງຮຸ ເຂົ້າ ຫັ້ນ. ມັນມີເຮືອໃຫ້ເຂົາໄປຊ່ວຍນີ້ ລົດມັນໄຫຼແລ້ວເດ້ ລົດວີໂກ້ໄອ້ນົກນະ ໄຫຼແລ້ວ ບໍ່ເຫັນແລ້ວ. ໂອ້ ເບິ່ງ ຕະກີ້ຢູ່ນີ້ ໄຫຼແຖວໆລົດນະ ນີ້ ບໍ່ເຫັນແລ້ວ. ເອົານົກ ລົດມັນໄຫຼລອຍ ບໍ່ເຫັນແລ້ວເດ້.
ໂອ້ ຍັງວ່າ ມັນລິບລົງນ້ຳມັນຕັ້ງແຕ່
ຄັນໄຫຼມັນຕ້ອງໄຫຼມາປານນີ້ນະເນາະ. ຄວາມແຮງນະ ລົດຍັງໄຫຼນະ ສວຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທຳອິດມັນເຂົາໄວ້ຂັບອອກມາ ໂອ້ ແລ້ວກໍຄິດວ່າບໍ່ແຮງປານນີ້ເດ້ ອີເດ້. ອັນນີ້ມັນສ້າງມັນແຫຼະນະ. ນີ້ ກໍດຽວນີ້ມັນລົດສອງຄັນບໍ່ເຫັນແລ້ວ ຕະກີ້ຍັງເຫັນແຊ່ຢູ່ຫັ້ນຢູ່ ມັນໄຫຼແລ້ວຮຸ. ອັນນີ້ ວ້າ ແຮງໆ ປານທະເລ. ບໍ່ມີໃຜມີເຮືອ ຢູ່ແຂວງນີ້ບໍ່ມີໃຜມີເຮືອ ມີເຮືອຈັກອີ່ຫຍັງມາຊ່ວຍເລີຍ. ພີ່ນ້ອງຕິດຢູ່ທາງອັນຮິມນ້ຳທາ ຢູ່ຮ້ານຜູ້ອິ້ວຫັ້ນ ຍັງບັກຫຼາຍໆຄົນ ໄທບ້ານດົງໃຈແດ່ ຢູ່ຮິມນ້ຳທາຫັ້ນນະ ເຂົາອອກມາບໍ່ທັນ ມີຜູ້ເຖົ້າແດ່ຕິດຢູ່ຫັ້ນເດ້ ມີເດັກນ້ອຍແດ່. ເຂົາອີຂຶ້ນເທິງຫຼັງຄາ ຮູ້ແຕ່ວ່າບໍ່ຊ່າງເຂົ້າໄປເບິ່ງເດນີ້ນະ. ນີ້ຝົນກໍຝົນແທ້ ຝົນວ່າຍັງບໍ່ເຊົາປານນີ້ ບັກແຮງ.
ລົດເຄນກໍໄຫຼແລ້ວ ລົດນົກນີ້ ແຕ່ວ່າມັນໄຫຼມາປານຢູ່ຫັ້ນ ລົດເຄນມັນນະ ລົດເຄນຍົກເຄື່ອງມັນນະ. ຄັນຝົນບໍ່ເຊົາແມ່ນມີຫວັງບໍ່ເຫຼືອເລີຍ. ແຕະກີ້ເຫັນລົດຢູ່ຫັ້ນ ລົດຍັງຈົມຢູ່ຫັ້ນ. ໂອ້ ນີ້ລົດມັນນະ. ຄັນຝົນຕົກແຮງແບບນີ້ແມ່ນໝົດຄືນແຫຼະ. ຫັ້ນນະ ຄົນຍັງຕິດຢູ່ກຳແພງພຸ້ນນະ ນັ້ນນະ ນີ້ ຕິດຢູ່ກຳແພງພຸ້ນຢູ່ນີ້. ອັນນີ້ມັນຢູ່ອັນນ່າ ສາງຂາຍເຄື່ອງກໍ່ສ້າງ ເຂົາບໍ່ສ້າງອອກແລ້ວເດ້ ຕິດຢູ່ກຳແພງຢູ່ພຸ້ນຢູ່. ນີ້ກໍກຳລັງເອົາເຮືອເຂົ້າໄປຊ່ວຍ. ແຂວງຫຼວງນ້ຳທາເດີ ຝົນເອີຍ ຝົນເຊົາເດີ. ເສຍຫາຍຫຼາຍທີ່ສຸດເລີຍ. ນີ້ເຮືອກຳລັງເຂົ້າໄປຊ່ວຍອັນນາ ນີ້ອ້າຍນ້ອງຢູ່ໃນອັນຕິດຢູ່ນີ້ ນີ້ ຕິດຢູ່ອັນສາງເກັບເຄື່ອງ ຂາຍເຄື່ອງກໍ່ສ້າງ ນາງນົກຢູ່ແຂວງຫຼວງນ້ຳທາ. ໃຄ່ແມ່ນຈຳນວນໜຶ່ງແມ່ນຕິດຢູ່ພຸ້ນ ແມ່ນເຂົ້າກໍບໍ່ໄດ້ກິນ. ນີ້ ອັນນີ້ມັນຢູ່ລຸ່ມຫ້ອງການບ້ານໂພນໄຊນີ້ເດ້. ຄົນມາເບິ່ງເພິ່ນ ເພິ່ນມີພະຈັນຊ່ວຍຫັ້ນ. ໂຕນີ້ແມ່ນເຈົ້າຂອງເຮືອນຢູ່ຫັ້ນໝົດແຫຼະ ມາຢືນຢູ່ນີ້ເຖາະ.
ตะกี้วันนี้มันจะเฮ็ดท่วมได้ มาบักไวได้
น้ำมันมาทางพุ้นเลย
ฮะ
น้ำมันมาทางพุ้นเลย
ก็มาทางนั้นเนาะ ไวนะ อันนี้เป็นเส้นทางใด เส้นทางใดบ่นี่ นี่นะ นี่ ทะเลหมดแล้ว เดี๋ยวนี้แม่นเข้ามาเบิ่งอยู่ทางสวนอ้ายสมจันทร์ก่อน อันนี้แม่นอยู่อันทางหนองปลาอ้ายสมจันทร์
มือเดียวเลย
กำแพงเขาทะลุแล้วก็น้ำเข้า อันนี้แม่นบ่อนเฮือนอ้ายสมจันทร์ หัวหน้าสมจันทร์ แล้วกันเงินหั้นเด้ นี่ ท่วมหมดแล้วเด้
แจ้งเจ้าหน้าที่เลย แจ้งเลย
แม่นหยัง เฮือนเขาอะ
เราไปบอกเขาแน่ บอกพวกทหารตำรวจแน่
อันใดเฮือนนี่
คนนะ คนนะ แม่น้อยไปแจ้งเขาแม่ว่า
เอา เมื่อกี้เจ้าหน้าที่อันน่ะ
มีคนติดอยู่หั่นนะ
บ่แม่น เจ้าหน้าที่อันนั้นก็มาบักหลายเด้ เจ้าหน้าที่ของพานา บ่บอกเขาแน่
บอกเขา
จังบ่มีเฮือจักคน ผู้ใดมีเฮืออยู่แถวนอกแล้วมาช่วยเด้อ อยู่บ้านโพนไซนี่ติดบักหลายๆ นี่ พนักงานอยู่ในนี่ นี่มันอยู่ในสวนอ้ายสมจันทร์นี่แหละนี่นะ นี่คนติดอยู่ในหั้นบักหลายเด้นี่ นี่เฮือก็บ่มี นี่ เฮือใหญ่ๆ ให้ถอยดูนี่ นะ เฮือน้อยเนาะ คันมีเฮือนั่นน่ะ เอาจักรใส่นี่ได้ เดี๋ยวนี้มันอยู่ในสวนอ้ายสมจันทร์นี่นะ กำแพงหั้นมันทะลุแล้วก็น้ำไหลเข้าหมดแล้วนี่ ปานทะเลหมดแล้ว นี่นะ นี่อยู่ในหั้นนี่ อันน่ะ น้ำท่วมหมดแล้วก็อันคนติดอยู่ในหั้น ประชาชนยังมีจำนวนหนึ่งนี่นะ นี่ เฮือนนั่นน่ะ เห็นแต่หลังคาเถอะ มีจำนวนหนึ่งอันก็ไหลมาค้างอยู่ในนี่ อันเป็นเครื่องเป็นของหั้น เขาเจ้าปล่อยเขื่อน ปล่อยเขื่อนแฮง ปล่อยเขื่อนหลาย ฝนตกหนัก คันบ่ปล่อยก็เขื่อนสิแตกแฮงซ้ำฮ้าย เจ้าหน้าที่มาช่วยขนเครื่อง ปัจจุบันนี้ฝนกำลังตกหนักอยู่ ลุงติ ลุงไปขนหยังเด้ ลุงไปขนหยังเด้ เอาไอ้หน่อยมันบ่มาได้เทื่อตะกี้นะ ใครมาได้แล้ว ไปละ
มือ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 
ພາກສ່ວນໃດມີເຮືອລະມັນ ໂອ້ ມາຊ່ວຍເຫຼືອໄດ້ເດີ. ຖ້ວມລ້າໆຍັງແຄ້ນ ອັນນີ້ແມ່ນຖ້ວມນ້ຳແຮງ ຖ້ວມແບບນ້ຳແຮງທີ່ສຸດເລີຍ. ນີ້ລົດຄັນນີ້ກໍແມ່ນທັບແກ້ວ ເຈົ້າຂອງມັນກໍບໍ່ຢູ່ ທັບແກ້ວແລ້ວກໍຍູ້ຂຶ້ນມາຫາເທີຍ. ຈັກເຈົ້າຂອງມັນໄປໃສບໍ່ຮູ້ເບີໂທ ແລ້ວມັນ ຄັນບໍ່ທັບແລ້ວແມ່ນພຸ້ນ ໃນພຸ້ນຖ້ວມໝົດແຫຼະ. ໂທນລໍ ລ່າສຸດແມ່ນເຮືອນອັນນາ ປ້າອ່ອງແມ່ນຖ້ວມໝົດແລ້ວ.
ມາຮອດພີ້ໂງ່
ນີ້ປະຕູຮົ້ວໄຂຍັງອັດບໍ່ໄດ້ເລີຍ ປະຕູຮົ້ວນັ້ນນ້ອງຫັ້ນນະ.
ແລ້ວກໍພໍອັນພານະໂທຫາມຶງກໍບໍ່ຮັບ ວ່າເປັນມ່ວນ ອັນສວນມາບຽວເຂົາເອີ້ນ ເຂົາອາໂນຫັ້ນເດ້.
ເອີ
ຄືນີ້ໂອ້
ກໍມັນໄວສຸດນະນີ້
ແລ່ນເອົາລົດເຂົ້າມາເຮືອນເທນະ ເຊັດປະຕູເຮືອນເວລານັ້ນ ແມ່ລາແກ້ວວ່າໄປແທກອັນເຂົາຢູ່ຕາໜ້າເຮືອນມາຊ່ວຍກູໄດ້ ແຂກກໍບໍ່ມີໃຜມາຊ່ວຍ ຄົນກໍຢືນເບິ່ງເທນະ ເບິ່ງແມ່.
ກໍບໍ່ຊ່າງຊ່ວຍ ຫາກເຮືອເຂົາກໍບໍ່ມີ ດຽວນີ້ບ້ານໃດກໍຖ້ວມໝົດ ທາງບ້ານດອນສະພັນກໍຖ້ວມມາ.
ຄືເຮືອຂອງທະຫານໂອ້ ດຽວນີ້ເຂົາໄປຊ່ວຍເສືອເຮືອທະຫານນີ້
ທະຫານເມື່ອກີ້ອັນນາ ກອງພັນກະທິກໍມາ ແຕ່ວ່າເຂົາເຈົ້າບໍ່ມີອັນເຮືອ.
ເຮືອທະຫານມີອັນຫຼາຍເດ້ ເຂົາກຽມຢູ່ຫ້ອງການເພິ່ນນີ້ ມີ 10 ປາຍຄັນນະ.
ມັນນັ້ນ ຄັນວ່າ ເຈົ້າໜ້າທີ່ເພິ່ນກຳລັງເລັ່ງເອົາອັນເຮືອເຂົ້າໄປຊ່ວຍຜູ້ທີ່ວ່າຕິດຢູ່ໃນຫັ້ນ.
ບໍ່ໄດ້ນະ ເຮືອສະລຸງເຟືອ
ລຸງເຟືອ ໂອ້ ປ້າແປ້ງ ໂອ້ ຢູ່ບ່ອນໃດ?
ນະ ອັນສອງຊັ້ນ ອັນບ່ອນ
ມັນຢູ່ແຄມ ມັນຢູ່ອັນ ຢູ່ພູອິ້ວຫັ້ນແມ່ນ ຖືວ່າມັນຮິມນ້ຳທາ. ເອົາອອກບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ອອກບໍ່ໄດ້ແລ້ວ. ເມື່ອກີ້ມັນມີສີ່ຄັນໄປຊ່ວຍມາທັນ ຍັງຫາອອກມາ. ນີ້ ນີ້ ສີ່ຫ້າຄັນພຸ້ນນະ ເຈົ້າມັນບໍ່ຢູ່ນີ້ ໄປສັ່ງອອກມາ. ແຖວບ້ານໂພນໄຊນີ້ບໍ່ເຄີຍເຫັນຈັກເທື່ອນະ ນ້ຳຖ້ວມເລີຍ ຢູ່ຫຼວງນ້ຳທາເດີ. ພາຍຸຢາງິ ຖ້ວມຕັ້ງແຕ່ບໍ່ເຕັນມາຮອດນາເຕີຍ ນ້ຳທາຖ້ວມ ນ້ຳທານີ້ຖ້ວມຫຼາຍບ້ານເນາະ ເຂົາເຈົ້າປ່ອຍເຂື່ອນ ປ່ອຍ ໂອ້ຍ ມັນຫຼາຍກັນນະ. ມີໄດ ມີຫ້ອງໂອ້.
ຢູ່ອັນຫາດພູອິ້ວແມ່ນຍັງມີ 10 ປາຍຄົນ ແຕ່ວ່າເຂົາເຈົ້າມີເຮືອຂີ່ຢູ່ວ່າຊັ້ນ ໄຄໜ້ອຍໜຶ່ງ. ບໍ່ແມ່ນ.
ຢູ່ຫຼາຍຄົນເດ້.
ຍັງຫຼາຍຄົນແມ່ນບໍ່?
ຍັງຫຼາຍຄົນ.
ຂ້ອຍມາສ້າງພາຍເຮືອ ຄັນວ່າໄປບໍ່ໄດ້ອີກເດ້ເນາະ. ປອດໄພ.
ໄປນະເຮືອເດ້ ຄັນບໍ່ໄດ້ເດ້.
ເປັນຈັ່ງໃດ?